คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับสถาบันการศึกษาด้านกฎหมายในประเทศเยอรมนีจัดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านนโยบายสาธารณะและธรรมาภิบาลเยอรมันอุตสาคเนย์ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยงานนี้มีนักวิชาการด้านกฎหมายทั้งชาวไทย อินโดนีเซีย กัมพูชา มาเลเซีย อังกฤษ และเยอรมันเข้าร่วมการประชุมกว่า ห้าสิบ คนศาสตราจารย์บุญศรีมีวงศ์อุโคสะจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นนักวิชาการไทยนำเสนอบทความหัวข้อรัฐธรรมนูญไทยปัญหาและทางออกโดยเริ่มตั้งแต่เหตุการณ์การรัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อโค่นล้มอำนาจของรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณชินวัตรด้วยเหตุผลการทุจริตคอร์รัปชันและการใช้อำนาจทางการเมืองเอื้อเอื้อผลประโยชน์ให้ธุรกิจของครอบครัว ขณะที่รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ นะคะเป็นการแก้ไขจุดบกพร่องของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เพื่อสร้างความคุ้มครองด้านสิทธิให้ประชาชนมากขึ้นทั้งเรื่องของการแก้ไขสัดส่วนสสเป็นหนึ่งคนต่อหนึ่งเขตการให้สิทธิประชาชนนำคดีขึ้นสู่ศาลรัฐธรรมนูญได้เป็นครั้งแรกหากพบว่ากฎหมายขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญและการยื่นขอแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยใช้รายชื่อเพียง ห้าหมื่น คนเท่านั้นค่ะแต่ปัจจุบันก็ยังคงพบว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นอยู่ ศาสตราจารย์บุญศรีกล่าวถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาทางการเมืองไว้ สาม ข้อนะคะก็คือ หนึ่ง สมาชิกพรรคการเมืองนะคะต้องเสียค่าสมาชิกเพื่อทำให้เกิดความรู้สึกว่าสมาชิกจะต้องสนับสนุนพรรคการเมืองและมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางของพรรคไม่ใช่มีเพียงชื่ออยู่เฉยๆเท่านั้น สอง จัดการประชุมพรรคอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้สมาชิกรับทราบความเคลื่อนไหวของพรรครวมทั้งเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายและวางแผนจัดกิจกรรมต่างๆ สาม การส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งสสควรให้สมาชิกพรรคคัดเลือกร่วมกันไม่ใช่ให้หัวหน้าพรรคเป็นผู้ตัดสินใจเพียงคนเดียว ศาสตราจารย์บุญศรีกล่าวย้ำว่าการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งจะต้องเริ่มจากการแก้ไขทัศนคติของคนโดยเฉพาะนักการเมืองเนื่องจากว่าเป็นบุคคลที่มีอำนาจทางการเมืองหากนักการเมืองมีจริยธรรมและธรรมาภิบาลก็จะส่งผลให้ความขัดแย้งยุติลงและประเทศเกิดความพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ